เอื้อยครับแล้วมีน้องครับหรือยัง
อะไรนะ
มีเอื้อยครับแล้วมีน้องครับหรือยังคะ
คืออะไรนะ
มีเอื้อยครับแล้วมีน้องครับหรือยังคะ
เอื้อยกับน้อง เอื้อยคือพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
น้องครับพี่อะ
ใช่
น้องครับ
น้องครับ
อ๋อ น้องครับ
มินครับ
เอื้อย
พี่มินทำจิ้มแก้มให้หน่อยได้ไหม
มินครับ
ขออีกทีได้ไหม น้องครับอะ ไม่ได้ยินอะ ไมค์มันเบา
น้องครับ ออกใต้นะเนี่ย
แล้วขอกำลังใจเป็นภาษาอีสานได้ไหมคะ
ขอกำลังใจเป็นภาษาอีสาน ไหนใครพูดภาษาอีสาน ไหนๆ สอนได้ไหม
เป็นกำลังใจให้เด้อครับ
เป็นกำลังใจให้เด้อครับ
มินครับ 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 มิน
ชีวิตมาก
มินรู้ไหมว่าอยากมีแฟนเป็นหมอ
หมอไหน
หมอเนี่ย
ขอไปหน่อย มิน มิน
โอ๊ย